ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมท่านผู้ชมรายการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT TV อีสานทุกท่าน วันนี้รายการแผนที่ชีวิตรายการธรรมะแบบพระ ก็มีโอกาสมาพบกับญาติโยมเช่นเคย วันนี้ก็นำพาท่านทั้งหลาย มากราบคารวะ พระอริยสงฆ์ ที่ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ของลูกศิษย์ลูกหามากมาย ก็คือ หลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระโพธิญาณเถร ชาสุภัทโท โดยได้ มาบันทึกรายการ แผนที่ชีวิต ที่วัดหนองป่าพง ก็เกิดจาก การที่ เมื่อคราวงานอาจริยบูชา ซึ่งตามปกติก็จะอยู่ในช่วงของเดือนมกราคม ประมาณวันที่ 12 ถึงวันที่ 17 เดือนมกราคมของแต่ละปี ถ้าตามปกติแล้ว ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร ไม่มี ภาวะเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 จะถือโอกาสมากราบคารวะ มาบูชา คุณธรรมคุณงามความดีคุณศีลคุณธรรม ของหลวงปู่ชาท่านเจ้าคุณพระโพธิญาณเถร ไม่ว่าจะเป็นการมาแสดงพระธรรมเทศนา ท่านเจ้าวาดและก็บรรดาคณะสงฆ์ ก็จะให้โอกาสในการแสดงธรรม แต่ปีนี้ปีพุทธศักราช 2565 นี้ ก็อยู่ในช่วงที่ จะต้องมีการระแวดระวัง ทาง วัดหนองป่าพงก็มีการจัดงานในวันที่ 15 วันที่ 16 เดือนมกราคม ก็ไม่ได้มาร่วมงาน ครูบาอาจารย์หลายรูปท่านก็ถาม ว่าปีนี้ท่านเจ้าคุณทำไมไม่มาร่วมงานก็บอกว่า ก็เพราะข้อจำกัด เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแล้วก็มี คนมาเป็นจำนวนมาก ความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกนัก ดังนั้นเมื่อได้เวลา พอจะมีเวลาบ้างก็โดยเฉพาะในช่วง เดือนมาฆบูชาเนี่ยละวันมาฆบูชา ก็เลยได้ตั้งใจปีนี้ วันมาฆบูชาก็วันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 ตั้งใจว่าจะมา บันทึกรายการแล้วก็มากราบ คารวะ แสดงความเคารพ สักการะบูชา ที่บริเวณเจดีย์ แล้วก็ได้ให้ธรรมะเป็นการบูชาคุณงามความดีของ ท่าน หลวงปู่พระโพธิญาณเถรชาสุภัทโทบ้าง เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชน ถ้าหากว่า ชีวิตของเราเนี่ย รู้จักในการที่จะ ทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ความดีเนี่ยทำได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนเนี่ยการบูชาก็เหมือนกัน เราก็สามารถที่จะทำได้ตลอด ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมังการบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดบางทีเราก็ บูชาด้วยอามิสดอกไม้ธูปเทียนอย่างเนี้ย นะการมากราบมาไหว้เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งของการบูชา บูชาอีกอย่างหนึ่งก็คือปฏิบัติบูชาบูชาด้วยการประพฤติตามปฏิบัติตาม คำสอนหรือบางทีเนี่ย บูชาด้วยการให้ธรรมะ เรามีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้ชีวประวัติของครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ เรานำวัดปฏิบัติปฏิปทาของท่าน ไปเผยแผ่แล้วก็มาประกอบกับหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เราได้ศึกษาได้ค้นคว้า นั่นก็ถือว่าเป็นการบูชาเหมือนกันเป็นปฏิบัติบูชา การประพฤติตามปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนการประพฤติตามปฏิบัติตามคุณศีลคุณธรรม นำวัดปฏิบัติปฏิปทาของครูบาอาจารย์ได้มาประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงวันมาฆบูชา ที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเราเอาหลักธรรมคำสอนมาเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตก็เป็นเรื่องที่ดี หัวใจของพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัส แสดงไว้ก็คือสัพพะปาปัสสะอกาลนัง การไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการทำจิตทำใจให้ผ่องใส อันนี้ถือว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเอตังพุทธานาสาสนัง ในวิถีชีวิตของพวกเราเนี่ยละ ถ้ามาถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวันสำคัญที่เป็นหลัก ในประเทศชาติบ้านเมืองเราที่ได้ มีการประกาศประชาสัมพันธ์กันอยู่โดยสม่ำเสมอก็คือวันมาฆบูชา เรียกว่าเป็นวันเพ็ญเดือนสาม วันวิสาขบูชาก็เป็นวันเพ็ญเดือน 6 วันอาสาฬหบูชาก็ถือว่าเป็นวันเพ็ญเดือน 8ในแต่ละ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้ก็จะมีความสำคัญที่แตกต่างกันไป อย่างพอเริ่มต้นปีเลยบุญเดือน 3เราจะมีความรู้สึกว่า ผูกพันกับบุญเดือน 3ค่อนข้างมากโดยเฉพาะในท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเราเนี่ย ก็จะมีงานบุญนมัสการ พระธาตุพนมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเดือน 3แล้วก็ในวันที่เป็นวันสำคัญวันสุดท้ายก็วันมาฆบูชานั่นแหละก็จะมีการประกอบพิธีเวียนเทียน รอบบริเวณองค์พระธาตุพนมอย่างนี้ เราก็ระลึกนึกถึงเวลาที่เราไปร่วมการร่วมงานเนี่ยรำลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นคุณงามความดี อย่างคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เนี่ยแหละว่าสัพพปาปัสสะอกาลนังเนี่ยการไม่ทำความชั่วทั้งปวง สิ่งที่เป็นความชั่วความไม่ดีไม่งามก็คือความทุจริต ก็จะอยู่ในเรื่องของกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เนี่ยแหละกายกรรมทางกายเราก็อย่าไปทำ อะไรที่มันเป็นความชั่วทางกายเราก็อย่าไปทำ วจีกรรม4อย่างเนี้ยทางวาจา เนี่ยก็จะมีอยู่4ประการที่ท่านแยกออกมาแล้วก็มโนกรรม3ทางจิตทางใจก็เหมือนกันอย่าให้มันมีการที่ทำให้มันเป็นทุจริต ให้มันมีความสุจริตสุจริตเนี่ยก็คือ ในกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นไปทางความเป็นสุจริต อย่าไปทำความชั่วเนี่ยความชั่วเนี่ยอย่าไปทำเสียเลยดีกว่า ให้ทำความดีอยู่โดยสม่ำเสมอเนี่ยคนที่จะทำความดีได้เนี่ยก็เพราะจิตเพราะใจเนี่ยแหละมโนปุพพังกมาธัมมามโนเสตามโนมยาเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาสอนอยู่โดยสม่ำเสมอนะก็คือให้รู้จักในการบริหารจิตบริหารใจรักษาจิตรักษาใจ ก็เลยต้องมาสรุปในแนวทางว่า ถ้าเรารู้จักในการที่จะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าในวิถีทางเช่นนี้เนี่ยไปประพฤติปฏิบัติมันก็เป็นการบูชา ธรรมานุธรรมปฏิปติเนี่ยอย่างที่ พระท่านมักจะบอกจะสอนบอกว่า ถ้าเป็นแนวทางที่ บอกญาติบอกโยมเกี่ยวกับเรื่องบุญเนี่ย ก็จะต้องเริ่มต้นด้วย ทานศีลภาวนาเนี่ยบุญกิริยาวัตถุเนี่ยเป็นเส้นทางของคุณงามความดีเรียกว่าโยมก็เริ่มต้นจากเรื่องของทานการให้การเสียสละการรู้จักในการแบ่งปัน ศีลก็คือการที่เรารักษา ทำตนทำตัวให้เป็นปกติ ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็นี่แหละรู้จักในการรักษาศีลห้าพัฒนาขึ้นมาก็เป็นศีลแปด จนกระทั่งเป็นศีลอุโบสถอย่างเนี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของศีลถ้าทำได้ปฏิบัติได้ก็จะเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญ แล้วก็ภาวนาก็คือการรู้จักในการที่จะฝึกฝนอบรมข่มจิตข่มใจ ถ้าเราเอามาปฏิบัติในวิถีชีวิตอย่างหนึ่งก็คือว่าการรู้จักในการไหว้พระการสวดมนต์อย่างเนี้ยการเจริญสติมีสติสัมปชัญญะอยู่โดยสม่ำเสมออย่างเนี้ยก็เป็นเส้นทางแห่งบุญกิริยาวัตถุได้ทานมัยบุญสำเร็จด้วยทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญจิตตภาวนา เนี่ยอันนี้เป็นแนวทางของฆราวาสญาติโยม แต่ถ้าเป็นแนวทางของพระการทำคุณงามความดีเนี่ย ก็ต้อง มีสิ่งที่เป็นข้อพิเศษขึ้นท่านก็จะพูดถึงเรื่องของไตรสิกขา ศีลสมาธิและก็ปัญญา ถามว่าเหมือนกันไหมก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเส้นทางการปฏิบัติ มันอาจจะมีความ อุกฤษขึ้นมีความเคร่งครัดขึ้น อย่างในแนวทางของพระสงฆ์เนี่ยศีลเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย ของญาติของโยมเนี่ยจะเริ่มต้นจาก เรื่องของทานการให้การเสียสละแล้วก็ศีลเนี่ยจะมาอยู่ในส่วนที่สองจะอยู่กลางๆแต่ว่าพอพระสงฆ์เนี่ย พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาพระภิกษุสามเณรเนี่ยจะต้องมาเริ่มต้นใหม่ด้วยศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาเนี่ยเขาเรียกว่าไตรสิกขาต้องทำให้ได้ในวิถีทางเช่นนี้ อาทิศีลสิกขาอาทิจิตตสิกขาอาทิปัญญาสิกขาเนี่ยต้องทำให้ได้ ศีลสมาธิปัญญาอย่างศีล ก็ จะมีเนี่ยละศีล227ข้อเนี่ย ต้องทำให้ได้ต้องปฏิบัติให้ได้เนี่ยอย่างศีล10ข้อของผู้เป็นสามเณรก็จะต้องประพฤติให้ได้ปฏิบัติให้ได้เนี่ย ถ้ารักษาศีลได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นฐานที่มีความสำคัญให้เกิดสมาธิถ้าบุคคลผู้ใดถ้าศีล มันมีความชำรุดมันมีความทรุดโทรมขาดตกบกพร่องถ้าศีลไม่มีความสมบูรณ์ ยิ่งถ้าเป็นพระในพระพุทธศาสนาเนี่ยญาติโยม โดยเฉพาะศีล227ข้อเนี่ยถ้าเป็นครุกาบัติเนี่ยอย่างถ้าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษท่านก็ต้องบอกว่าต้องเข้าปริวัติกรรมเนี่ย แล้วจึงจะพ้นได้อย่างเนี้ย ต้องประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ให้มันเป็นไปตามกรรมวิธีของพระวินัย แต่ถ้าไปขาดตกบกพร่อง ศีล4ข้ออย่างเงี้ยปาราชิกทั้ง4ข้อเนี่ยจะไม่มีโอกาสในการที่จะเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลยเนี่ย ก็ท่านพูดกันแรงๆถึงขนาดว่า ผ้าที่ห่มคลุมอยู่เนี่ย แม้จะห่มคลุมอยู่ก็ไม่แตกต่างอะไรจากห่มคลุมต่อท่านก็ว่าอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยจะต้องมี สิ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือความเป็นผู้ที่มีศีลเนี่ยจะต้องรักษาศีลในมณฑลพิธีตอนที่บรรพชาตอนที่อุปสมบทผู้เป็นพระอุปชาหลังจากที่ได้ให้บวชแก่ สัตธิวิหาริกหรือว่ากุลบุตรผู้เข้ามาบวชแล้วเนี่ย ในตอนท้ายเมื่อเป็นพระสงฆ์แล้วท่านก็จะบอกอนุศาสตร์อนุศาสตร์ก็คือตามบอกตามสอน เป็นการพร่ำสอนอนุศาสตร์ในส่วนที่เป็น กรณียกิจกิจที่ควรทำแล้วก็อกรณียกิจกิจที่ทำไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ควรทำนะทำไม่ได้ทำแล้วถ้าต้องเข้าแล้วเนี่ย ขาดจากความเป็นพระอย่างเนี้ยเสพเมถุน ไปลักทรัพย์ไป ฆ่ามนุษย์ให้ตายแล้วก็พูดอวดคุณพิเศษที่ไม่มีในตนเนี่ยเรียกว่าอุตริมนุสธรรมนั่นแหละเนี่ยถ้าศีล สี่ข้อเนี่ยขาดตกบกพร่องเนี่ย ก็อยู่ไม่ได้แล้ว ท่านก็จะบอกจะสอนตั้งแต่ มณฑลพิธีที่อุปสมบทนั่นแหละเนี่ยมีการบอกการสอนให้รู้จักคุณให้รู้จักอานิสงส์ของศีลเป็นอย่างไรท่านก็จะบอกกำชับกันเลยบอกว่าอย่านะ ต้องมี สติต้องมีสัมปชัญญะต้องรู้จักในการประพฤติปฏิบัติตัวตนของเราให้มีความหนักแน่นมีความมั่นคงเนี่ย พระก็จะเริ่มต้นด้วยฐานของความเป็นผู้มีศีล พอมีศีลที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยญาติโยม เวลาที่เราได้นั่งสมาธิเนี่ยได้มีสมาธิเจริญจิตภาวนานั่นแหละ ถ้าเรามีสมาธิ เจริญพระกรรมฐานบางทีก็มีส่วนของสมถะกรรมฐานกรรมฐาน40อย่างเนี้ย อนุสติ10เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นส่วนของ สิ่งที่เรียกว่าเป็นสมถะถ้าหากว่าเราหนักแน่นขึ้นไปอีกโน่นล่ะเจริญวิปัสสนาเนี่ยพระกรรมฐานก็จะมีทั้งสองส่วนนะสมถกรรมฐานอุบายวิธีในการทำจิตให้สงบ แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยพิจารณาให้มันรู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงชีวิตร่างกายสังขารเนี่ยพิจารณาที่จริงพระเนี่ยท่านสอนพระกรรมฐานมาตั้งแต่ตอนที่ จะบวชแล้วล่ะตอนที่จะบวชเนี่ย พระอุปัชฌาย์ท่านจะให้โอวาทเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีพระกรรมฐานเรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า จะมีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจอย่างเงี้ยท่านก็จะสอน เกสาผมทั้งหลายโลมาขนทั้งหลายนะขาเล็บทั้งหลายทันตาฟันทั้งหลาย ตะโจหนัง เนี่ยอย่างนี้ท่านก็จะสอนกันให้พิจารณาทั้งโดยอนุโลมก็คือว่าไปตามลำดับโดยปฏิโลมก็คือย้อนกลับทวนกลับไป เรียกว่าจะต้องมีพระกรรมฐานชีวิตของพระของเณรในพระพุทธศาสนาเนี่ย นักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องมีพระกรรมฐานอยู่ในหัวจิตหัวใจเนี่ยมันก็จะเป็นสมาธิคือความนิ่งมันจะมีทั้งอุปจารสมาธิเนี่ยมันจะมีทั้งอัปปนาสมาธิอย่างเนี้ย เนี่ยมันจะมีทั้งคณิกะสมาธิเนี่ยบางทีก็เป็นคณิกะสมาธิชั่ว ครั้งชั่วคราวชั่วขณะอย่างเนี้ยอุปจารสมาธิเข้าไปแบบเฉียดเฉียดแต่ว่าถ้าเป็นอัปปนาสมาธิมันก็เป็นความนิ่งเนี่ยความสงบเนี่ยนะบางทีเนี่ย สามารถที่จะปล่อยจะวางอะไรได้เนี่ยท่านเจ้าคุณพระโพธิญาณเถรหลวงพ่อชาท่านสอน บอกว่าถ้าไม่อยากจะมีทุกข์เนี่ยมันก็ต้องรู้จักในการที่จะปล่อยวางท่านบอกว่าทุกข์มีเพราะยึดนะ ทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดก็เพราะปล่อยเนี่ยล่ะถ้ารู้จักในการปล่อยวางอย่างเรามาที่วัดหนองป่าพงเนี่ย คือไม่ใช่จะมากราบแต่เฉพาะอัฐิธาตุ ของท่านมาที่เจดีย์ของท่านแต่ว่าให้มาระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นคุณงามความดีวัดปฏิบัติปฏิปทาของท่านเนี่ย ท่านบอกว่ากราบพระพุทธเนี่ยก็อย่าให้ถูกทองคำ กราบพระธรรมนี่ก็อย่าให้ถูกใบลานท่านก็ว่าอย่างนั้นกราบพระสงฆ์ก็อย่าให้มันถูกลูกถูกหลานอย่างเนี้ยก็คือให้นึกถึงวัดปฏิบัติปฏิปทาของท่าน นำแนวทางที่ท่านได้สั่งได้สอนอย่างนี้ล่ะนำไปประพฤติปฏิบัติให้ได้ เป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติ ถ้าเราทำได้อย่างนั้นน่ะมันเป็นการบูชาที่มีความสำคัญมากนะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างเช่นวันมาฆบูชาในปีพุทธศักราช 2565 นี้ให้เราได้นึกถึงพระพุทธนึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์อย่างเนี้ยให้เอาคำสอน ของพระองค์ได้มาประพฤติปฏิบัติให้มาเป็นแนวทางในการที่จะนำพาชีวิตจิตใจของเราเนี่ยให้มีความสงบให้มีความร่มเย็นเป็นสุขอยู่โดยสม่ำเสมอเนี่ย ได้ศีลแล้ว ได้สมาธิเนี่ยมันก็เกิดปัญญาญาติโยมปัญญาเนี่ยมันเกิดได้หลายทางเนี่ยสุตมยปัญญาบ้างจินตามยปัญญาบ้างภาวนามยปัญญาบ้างอย่างเนี้ยเส้นทางของการที่จะได้เกิดปัญญารู้จักในการที่จะได้ยินได้ฟังรู้จักในการที่จะนำมาคิดรู้จักในการที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติบางทีเนี่ย อะไรต่างๆมันก็เกิดจากการประพฤติปฏิบัติ อย่างวันนี้เนี่ยอาตมาก็เดินทางมาบันทึกรายการยังได้พูดกับพระที่ติดตามยังได้พูดกับโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสถานีโทรทัศน์ที่มาบอกว่าเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็จะสอน สมัยที่เราเป็นสามเณรสมัยที่เราเป็นพระ หนุ่มๆติดตามพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์ของอาตมาก็คือพระเดชพระคุณพระพรหมกวีวรวิทย์ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะภาค10เวลาที่ท่านไปปฏิบัติศาสนกิจท่านก็จะชวนจะกำหนดเลยบอกว่าเอาให้สามเณรเนี่ยได้ติดตามให้พระรูปนี้ติดตาม พอติดตามไปแล้วท่านก็สอน เขาเรียกว่าทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสให้ได้เนี่ยบางทีสอนแบบไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนก็มี ได้แนะนำแนวทางในการประพฤติปฏิบัติว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีในคัมภีร์มันไม่มีในตำราบางทีคำสอนของท่านมันไม่มีในคัมภีร์ในตำรับตำราเราก็จดจำนำแนวทางต่างๆนั้นมาประพฤติปฏิบัติ มันก็เกิดปัญญา เนี่ยพอเรามีความทรงจำนึกถึงครูบาอาจารย์ว่าโอ้เนี่ยท่านประพฤติอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ อย่างอาตมาเนี่ยเวลามางานที่วัดหนองป่าพง วันอาจาริยบูชาเนี่ยชอบมาฟัง ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยอยู่กับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอย่างหลวงพ่อชาเนี่ย หลวงปู่ชาเนี่ยครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆท่านอยู่ท่านก็จะนำวัดปฏิบัติปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านทำอย่างนั้นท่านสอนอย่างนี้ อย่างนี้ท่านก็มาเล่าสู่กันและกันฟังก็แสดงว่าท่านก็จำสืบๆกันมาเนี่ยจำแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางว่าเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่างนี้ อย่างเรื่องพระวินัยเนี่ยหลวงพ่อชาเนี่ยท่านเคร่งมาก จะสอนให้ลูกศิษย์อ่าน บุพสิกขาบุพสิกขาวรรณนาอย่างเนี้ยต้องยึดหลักของพระบาลียึดหลักของพระวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีความเคร่งครัดในวัดปฏิบัติปฏิปทาอย่างเนี้ยนี่แหละความที่ท่านมีศีลที่มีความสมบูรณ์ท่านบำเพ็ญสมาธิเนี่ยระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพิจารณาพุทโธพุทโธเดินจงกรมก็ให้มีพุทโธพุทโธนั่งสมาธิก็ให้มีพุทโธพุทโธเกิดปัญญาเหมือนกันจิตมันนิ่งเนี่ยจิตมันสงบเนี่ย มันไม่ฟุ้งซ่านมันไม่ซัดสายมันไม่ไปที่อื่นมันอยู่เฉพาะในตัวในตนมันก็เกิดปัญญาบางทีเนี่ยบริหารจัดการตัวตนคนเราจะเอาตัวรอดได้ก็เพราะเรามีปัญญาเนี่ยแหละ มีปัญญามีวิชามันเหมือนมีทรัพย์ เนี่ยมีวิชาทางด้านใดก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นอย่างปัญญาที่เป็นปัญญาในทาง ธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาในทางธรรมไม่ใช่ปัญญาในทางโลกนะปัญญาทางโลกเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาในการหาข้าวกินจบหลักสูตรอันนั้นหลักสูตรอันนี้มาเป็นวิชาจบปริญญามาเป็นปัญญาหาข้าวกิน แต่ว่าปัญญาทางธรรมเนี่ยมันเป็นปัญญาเพื่อความวิมุตติหลุดพ้น เพื่อให้หลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้บรรลุคุณธรรมชั้นสูงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย เมื่อมาถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาอย่างนี้อาตมาก็เลยนึกถึงครูบาอาจารย์นี่แหละที่ท่านสอน ท่านบอกท่านสอนให้มีศีลให้มีสมาธิแล้วก็ให้เรารู้จักในการที่จะมีปัญญาบริหารจัดการตัวตนเอาตัวให้รอดอยู่รอดปลอดภัยให้ได้บางทีถ้าความรู้แบบทางโลกเนี่ยญาติโยมความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดก็มีเหมือนกันนะบางทีจบสูงสูงจบระดับสูงสูงเลยละแต่ความรู้เยอะเหลือเกินแต่มันเอาตัวไม่รอดนะเพราะมันเป็นปัญญาเพียงหาข้าวกินแต่ปัญญาที่เป็นความวิมุตติหลุดพ้นเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต รู้อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงอย่างนี้บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องชีวิตดำเนินชีวิตไปให้มันเป็นไปด้วยดีก็จะเป็นสิ่งที่มีความงดงามเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่นำมาพูดในวันนี้ก็เพื่อรำลึกนึกถึงของสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยละในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้แสดงนะพระธรรม เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นี่แหละพระธรรมที่เป็นโอวาทปาติโมกข์นะได้พูดถึงหัวใจของพระพุทธศาสนามีทั้งหลักการมีทั้งวิธีการและก็มีทั้ง สิ่งที่เป็นอุดมการณ์ในส่วนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่เป็นข้อสำคัญก็คือนี่แหละการไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวงญาติโยมก็จำไว้เอาง่ายๆว่า ในชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราจะไม่ทำละสิ่งอะไรที่มันเป็นความชั่วอย่าไปทำเสียเลยดีกว่า เนี่ยให้ทำความดีให้ถึงพร้อม อย่างน้อยที่สุดเราไม่มีดีอะไรเลยให้มันมี3ดีใหญ่ๆคิดดีพูดดีทำดีขอให้เรามีความดีอันนี้แล้วก็ทำจิตทำใจให้เลื่อมใสทำจิตทำใจให้ผ่องใสเนี่ยแหละจิตใจของเราอย่าให้ ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันมาครอบงำมากจนเกินไปก็พยายามบรรเทาเบาบางให้มันสะอาดให้มันผ่องใสอยู่โดยสม่ำเสมอระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงคุณของพระธรรมระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์โดยเฉพาะพระอริยสงฆ์ที่เราได้เห็นได้สัมผัสได้เกิดทันได้ยินได้ศึกษา แล้วก็ได้ติดตามศิษยานุศิษย์ของท่าน ในสมัยพุทธกาลนั้นเราอาจจะตามไม่ทันแต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้เราก็เห็นภาพอย่างนี้ว่าพระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไรเราก็นำแนวทางอันนั้นมาประพฤติปฏิบัติเหมือนอย่างวันนี้นำพาท่านทั้งหลายมากราบมาสักการบูชาพระสงฆ์ผู้เป็นสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งแม้ท่านจะละสังขารไปแล้วคุณงามความดีของท่านก็ ยังปรากฏอยู่จนกระทั่งลูกศิษย์ได้สร้างสิ่งที่เป็นอนุสรณ์สถานสร้างเจดีย์มีอัฐิธาตุของท่านได้ประดิษฐานอยู่เรามากราบมาสักการะบูชาแล้วก็เจริญ สิ่งที่เป็นมรณานุสติด้วยเจริญสิ่งที่เป็นสังฆานุสติด้วย เจริญมรณานุสติว่าอย่างไรก็คือให้เห็นว่านี่แหละสัจธรรมของชีวิตคนเราเกิดมาก็มีเพียงเท่านี้เองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีใครที่จะหลีกลี้หนีพ้นความเป็นจริงของชีวิตสัจธรรมอันนี้ แต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยแม้ร่างกายสังขารอย่างหลวงพ่อชาเนี่ยแม้ร่างกายสังขารของท่านหมดไปแล้วแต่คุณงามความดีไม่ได้หมดไปเลยรูปังชีรติมัจจานังนามะโคตังนชีรติรูปร่างกายแตกดับสลายไปแต่ว่าชื่อเสียงเกียรติคุณอันดีงามเนี่ยคนทั้งหลายทั้งปวงมากราบมาไหว้มาจากทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะ ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยมีทั่วโลกเลยยุโรปอเมริกาเอเชียประเทศนั้นๆนี้ มีจำนวนมากวัดสาขา ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านที่เชื่อฟังคำสอนแล้วก็นำแนวทางไปประพฤติปฏิบัติก็ 300-400 สาขาทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนำมาซึ่งสิ่งที่เป็นวัดปฏิบัติที่เราควรได้มากราบไหว้สักการะบูชาก็เลยถือโอกาสนี้ได้มีโอกาสมาบันทึกรายการธรรมะได้พูดธรรมะเนี่ยแล้วก็ได้เจริญสติเป็นสติปัฏฐาน ไปได้เหมือนกันนะกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นคุณธรรมคุณงามความดีไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยนำบรรยากาศของสบายๆจะได้นำพาท่านมากราบไหว้สักการะครูบาอาจารย์แล้วก็อาจจะมี บรรยากาศของธรรมะที่ มีอยู่ตามต้นไม้เนี่ยฝากท่านทั้งหลายรักษาไว้ ให้ เป็นมงคลแล้วก็อยู่กับใจของเราเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเลือนๆไปบ้างเนี่ยภาวนาอยู่โดยสม่ำเสมออาจจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นคำสอนของหลวงพ่อชานะคนไม่รู้จักบุญ ทำบุญก็ไม่ได้บุญ คนไม่รู้จักบาป ก็ละบาปไม่ได้อันนี้ก็เป็นคำสอน ง่ายๆที่ เราสามารถ นำไป ใช้ในวิถีชีวิตฉะนั้นอย่าไปอิจฉาพยาบาทกัน ข้อสำคัญให้ทำใจให้เกิดตัวพอขึ้นมา ธรรมะก็คือความพอดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำสอนของ พระโพธิญาณเถรชาสุภัทโท หรือว่าหลวงพ่อชา ถ้าท่านมาที่ บริเวณภายในวัด อันนี้เนี่ยเป็นคำสอนที่เป็นปรมัตถ์เลย ทำดีได้ชั่วไม่มีหรอก ทำชั่วได้ดีก็ไม่มีก็แสดงว่าทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่วหรือว่าทำดีก็ดีทำชั่วก็ชั่วอย่างนี้ เนี่ย ก็ป้ายนี้ก็สอนธรรมะว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้นั้น จะต้องมีศีลบริสุทธิ์เนี่ยอย่างที่ได้พูดไปใน ตอนต้นๆว่า ศีลเนี่ยอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาอันนี้ก็คือเรื่องของศีลเนี่ยอย่างหลวงพ่อชาท่าน มีความหนักแน่นในเรื่องของศีลอย่างนี้ การปฏิบัติธรรมที่แท้นั้นจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ มี บรรยากาศของธรรมะที่ มีอยู่ตามต้นไม้เนี่ยฝากท่านทั้งหลายบางทีไม่ต้องไปเจอใครละเรามาอย่างนี้เนี่ยมากราบมาไหว้เรามาแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้วเนี่ยก็ขอให้ถึงธรรมก็คือให้มีธรรมะอยู่ในจิตในใจนั่นเป็นสิ่งที่มีความงดงามที่สุดสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร